สวัสดีครับผมอ่ะตอนนี้เราก็เห็นโกโจมานะโกโจโกโจโกโจมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มาจากเรื่อง เอ่อ มหาเวท นึกมารนะครับ ซึ่งพี่ยังไม่เคยดูนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าพี่อาจจะไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่สำหรับตัวนี้เนาะเออ พี่ก็ จะมาสุ่มนะครับ แล้วก็จะมารีวิวนะครับ พร้อมกับนัตสึนะครับห้าดาวมารีวิวทั้งคู่นะครับ อ่า ก็คือ สอง ตัวนี้เป็นตัว ห้า ดาวทั้งคู่นะครับ แต่ก่อนจะไปสุ่มนะครับผม เออ พี่มีร้าน Robux มาแนะนำครับน้อง เออ นั่นก็คือร้าน Marubuxshop นั่นเองนะครับ ก็เป็นร้านที่เราเติมกันประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าโอ้โหอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว เป็นปีแล้วนะครับสำหรับร้าน Marubux นะ ถ้าใครอยากจะใช้บริการนะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะสอนให้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับพี่สมัคร ไอ ดี เข้า ไอ ดี มาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม อ่า อย่างแรกนะครับ ถ้าน้องไม่มีตังค์ ในเว็บนะ เออ ให้มาเติมเงินก่อนครับ กดที่เติมเงินตรงนี้นะครับ เออ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก wallet นะครับผม แล้วก็ เออ สามารถ เออ แบบกรอกคูปองส่งของขวัญอะไรมันเงี้ยครับผม เออ เนี่ยเขาก็จะมีบอกวิธีการส่งของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็สามารถทำตามได้เลย เออ ซึ่งในที่นี้พี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับ พี่อัดแล้วคลิปมันล้มเหลวอะครับน้อง เออ พี่ก็เลยมาแนะนำแทนเลยละกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกด เอ่อ ซื้อ Robux กลุ่มก็ได้ครับ อ่า Robux กลุ่มนะครับ Robux แบบ ไอ ดี บวกพาสก็ได้นะครับ อืม หรือจะแบบ ฟาร์มเกมก็ได้ เออ แต่แบบนี้ไม่มีฟาร์ม All Star นะ มีแต่แบบ Blox Fruits กับไอเนี้ย อืม แต่ เราครับจะมาซื้อเพชรครับผม ซึ่ง บริการซื้อเพชรเนี่ยเราก็กดที่ขายอื่นๆนะครับ แล้วก็บริการอื่นๆนะ เออ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่จะเห็นเขียนว่าบริการจำหน่าย gem แบบ All Star นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่ง ไอ ดี กับ password เราไปนะครับ ให้เขา เออ เสร็จแล้วเรากดไอ้นี้ด้วยนะ เออ แล้วเราก็เลือกเพชรครับจำนวนนี้ มี หนึ่งร้อยห้า บาท สองร้อยสิบ บาท สามร้อยสิบห้า บาทนะครับณที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเติม หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับผม ซึ่งพี่ก็ขอไม่เติมให้ละกัน แล้วขอเด้งเข้ามาในเกมเลยละกันนะ เออ เพราะว่าจริงๆพี่เติมมาแล้ว พี่เสียใจมาเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออ คือแบบแม่งอัดแล้วมันคลิปมันหายอะครับน้องๆ เออ พี่ก็เลยขอแนะนำละกันร้านนี้มาร้านมารูบักนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์พี่ด้วย โอเค เราขายแม่งแต่ต้นคลิปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มหาโกโจกันดีกว่านะครับน้อง โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวเราขอพูดถึงนัตสึก่อนนะครับผมนัตสึนะครับจะมีตัวละครสี่ดาวนะครับผมสามารถ อีโว ขึ้นห้าดาว คลิปนี้พี่ก็ขอ อีโว เจ้านัตสึขึ้นห้าดาวโชว์เลยแล้วกันนะ เออ ก็ เอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนเอาตัวเลเวลเยอะ evo นะเออเวลา evo จุ๊บอ่ะ evo ไปครับวัตถุดิบก็เห็นเนาะว่ามันเป็นของด่าน Fairy Tail นะครับมันค่อนข้างยากนะกว่าจะหาได้นะครับอ่ะตอนนี้เราก็ได้นัตสึมาแล้วนะครับแล้วเราก็ได้โกโจมาแล้วเดี๋ยวเรารีวิวทั้งสองตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้อาจจะนานหน่อยขอโทษทีนะครับผมก็มันเพิ่งมาเออเราก็ต้องสุ่มอ่ะส่วนหน้าตาโกโจเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากครับนัตสึโอเคครับสวยงามครับผมมีปีกครึ่งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นภาค The Movie จากดูจากชุดใช่ไหมเออเอ้ยใช่ป่าวะนึกไม่ออกแต่ไม่น่าใช่หรือใช่ปะเออจำไม่ได้แล้วลืมดูตั้งนานแล้วรู้แต่บึ้มบึ้มอ่ะดูแต่บึ้มบึ้มคือรืออ่ะเดี๋ยวเราก็ขอเลือกด่านเอ่อโคโรฮะละกันนะครับเพราะพี่ฟาร์มตัวของเจ้ามินาโตะยังไม่เสร็จเลยโคตรนานพี่ฟาร์มมาเกือบชั่วโมงแล้วของมินาโตะอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวแบบรวดเดียวเร็วๆเลยนะครับวางตัวปุ๊บรีวิวทีละขั้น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 จบๆนะเราจะไม่ให้มันนานมากนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะเข้ามารีวิวแล้วเนาะตอนนี้ตัวแรกนะครับพี่เอามาวางก็คือนัตสึนะซึ่งนัตสึเนี่ยค่อนข้างตีแรงและตีดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาวางไว้ข้างหน้าหนึ่งตัวละกันนะครับอ่า damage เริ่มต้นนะครับอ่าแล้วราคานะครับก็คือห้าร้อยนะแต่ damage เริ่มต้นเขาเนี่ยคือเจ็ดสิบเจ็ดนะครับวินาทีตีคือสามนะครับและระยะเป็นหกนะตีปิดไฟด้วยนะจ๊ะค่อนข้างดีเห็นใช่ไหมโอเคนะครับเราอัพขั้นต่อไปครับผมอาจจะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะนะครับแค่หนึ่งนะซึ่งเหมือนแบบทำไมวะแต่ห้าร้อยบาทเนาะเออก็เป็น หนึ่งพัน แล้วนะตอนนี้สำหรับเจ้าหนังสือนะครับรับขั้นต่อมานะครับผมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับก็จะมีบวก damage อีกร้อยกว่าๆนะครับอ่านี่ก็กลายเป็น สองร้อยสี่สิบห้า แล้วนะวินาทีตีคือสามนะครับระยะเป็นแปดนะอ่าแต่ครับขั้นต่อไปคือแพงมาก สามพัน นะครับก็ถ้ารวมกับของเก่าแล้วตอนนี้ ห้าพัน นะถ้าเราไปหนึ่งขั้นนะครับผมปุ๊บพอปุ๊บครับสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยเป็นอย่างแรกนะครับก็คือตีเป็น แอล อี ทรงกลวยนะครับเอ่อระยะเพิ่มขึ้นนะครับ damage เพิ่มขึ้นวินาทีก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับก็คือตีนานขึ้นอ่ะแต่ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะตีไกลขึ้นนั่นเองนะครับอารมณ์คล้ายๆโกชิต้าประมาณนั้นสำหรับเจ้าหนังสือตอนนี้นะครับแล้วไปหนึ่งขั้นครับผมขั้นสุดท้ายนะครับผม damage อยู่ที่ห้าร้อยนะครับสามสิบห้าวินาทีตีสี่ครับระยะสี่สิบนะนี่ระยะนะครับแล้วเลเวลเขาเนี่ยคือเวลที่สามสิบนะมันก็เลยดูแบบเออตีดูค่อนข้างแรงนะถ้าแบบเออไงถ้าเวลไม่สามสิบก็อาจจะลงมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นประมาณสักสี่ร้อยหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ละราคารวมเนี่ยทั้งหมดของเจ้านัตสึเนี่ยคือ เจ็ดพันหกร้อย นะครับซึ่งโอ้โหเกือบหมื่นอะเกือบหมื่นอีกแค่ สองพัน นิดๆก็หมื่นแล้วนะครับสำหรับเจ้านัตสึนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเราจบไปกับนัตสึครับต่อมาครับเป็นโกโจนะครับโกโจเนี่ยตอนแรกเนี่ยตีเป็นฮิตเดียวนะครับเอาจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าโกโจเนี่ยอัพขั้นเนี่ยคือเพิ่ม damage เฉยๆครับนี่เห็นไหมเพิ่ม damage เฉยๆอ่ะแล้วมาขั้นที่สามนะครับเขาจะตีเป็น เอ โอ อี นะครับผมซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างดีครับอ่ะตี เอ โอ อี นะครับอารมณ์คล้ายๆโกคูมายืนพื้นนะอ่ะตอนเนี้ยคือ damage สองร้อยยี่สิบนะครับวินาทีตีคือ หกจุดห้า และระยะคือ สามสิบอ่ะจริงโกโจเนี่ยเล่นต้องมาอัพถึงประมาณขั้นสามครับถึงจะใช้งานเขาได้นั่นเองซึ่งตอนแรกๆเนี่ยถ้าไม่มีตังค์ไม่ควรออกมาเล่นนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวเดี๋ยวรู้กันนะครับอ่ะอัพไปหนึ่งขั้นครับผมอ่ะตอนนี้ก็เพิ่ม damage มานะครับและอัพขั้นสุดท้ายครับมี skill เพิ่มขึ้นมา damage อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบนะครับวินาทีทียังเท่าเดิมระยะลดลงนะครับจากตอนแรกสี่สิบตอนนี้เหลือสามสิบห้าใช่ป่าวะเออนั่นแหละหรือไม่ก็ระยะเพิ่มขึ้นแต่พี่คิดว่าระยะลดลงนะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะหยุดเวลาให้ดูเอ้ยโอ้โหเราใบ้ไปเฉยเลยเราจะกด skill ให้ดูนะครับน้องๆอ่ะกดเข้าไปปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับนี่เหมือน infinity อยู่ใน infinity อ่ะเอออยู่ในช่วงเวลาเนี่ยจึ๊บจึ๊บเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามอนทุกตัวหยุดนะครับมอนทุกตัวนะครับจะหยุดถูกหยุดนะครับทั้งหมดเนี่ยคือเจ็ดวินาทีนะครับผมก็คือหยุดนานกว่า ดี โอ นั่นเองซึ่ง ดี โอ เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าหยุดกี่วิประมาณห้าวิหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอลอง test นะครับอ่ะเรา test เลยเพราะว่าจึ๊บอ่าโอ้ยมันตายว่ะมันตายว่ะมอนตายครับน้องพี่เลยไม่ทราบเอาใหม่สำหรับโกโจนะครับก็หยุดเวลาเจ็ดวินะครับ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่เอ่อหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับตีแบบคร่าวๆเพราะว่ามันไม่ได้เป๊ะมากอะไรขนาดนั้นนะเออเดี๋ยวเรามาลองหยุดเวลาอีกทีหนึ่งละกันนะซึ่งรอบนี้เราอาจแบบไม่ต้องอัพ max อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่อัพ max เนี่ยมันจะหยุดเวลาแบบได้เท่ากับ max หรือเปล่าเออโอเคเดี๋ยวลองหยุดเวลา ดี โอ นะครับโอเคจุ๊บอ่าอ่ะ ดี โอ หยุดเวลาอยู่ที่ห้าวินะครับซึ่งจะต่างกันสองวินะครับแต่ราคาโกโจเนี่ยรวมๆแล้วนะครับก็คือเอ่ออยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับส่วน ดี โอ นะครับอ่ะอัพแค่เนี้ยอ่ะอัพค่าเนี้ยแบบเอาแค่หยุดเวลาได้เนี่ยราคาอยู่ที่เอ่อ สองพันหกร้อยห้าสิบ ครับอัพ max อีกหนึ่งขั้นครับอ่ะอัพ max หนึ่งขั้นอยู่ที่ สี่พัน ครับซึ่งราคาต่างกันประมาณ สามพัน ครับก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับถ้าไม่มีเงินก็อย่าไปหาซ่าซื้อแล้วกันสำหรับเจ้าโกโจเพราะว่าวางเริ่มต้นเนี่ยมันก็วางไม่ได้ครับเพราะว่าราคาแม่งเจ็ดร้อยยี่สิบเลยนะสำหรับสองตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เราเป็นการคำนวณ test ให้ดูจากที่เราลองหลายรอบหลายรอบนะครับเออซึ่งคลิปพี่เลยมันออกช้านิดนึงนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันบายครับผม